สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
พบกับข่อยบูมน้อยร้อยเอ็ดคือเก่าคือเดิมนะครับผมเพิ่มเติมคือคนข้างๆนะครับผมอันนี้คือครูหมวยนะครับผมเป็นแฟนของบูมน้อยเองนะครับผมวันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็จะมาบอกเล่า เรื่องราวชีวิตนะครับผมบูมน้อยกับครูหมวยนะครับทั้งสองคนว่า เป็นยังไงมายังไงนะครับผมแต่ว่าพูดออกตัวไว้ก่อนนะครับผมก็คือครูหมวยก็ ว่าบ่ค่อยเก่งพี่น้องแต่ว่าอันแสดงเก่งนะครับผม <laughs> เออ ก็บูมน้อยกับ ครูหมวยนี่เจอกันครั้งแรกนะครับปีห้าแปดเนาะมันบ่
ห้าแปด
เออปีห้าแปด สองห้าห้าแปดนะครับเมื่อเดือนกุมภา พบกันครั้งแรก นะครับผมอยู่ที่ งานคอนเสิร์ตพี่ก้องห้วยไร่นะครับตอนนั้นบูมน้อยก็ไปขึ้นงานคอนเสิร์ตกับพี่ก้องห้วยไร่นะครับบูมน้อยก็รับงานคอนเสิร์ต นะครับผมแต่ว่า ทางครูหมวยนี่ก็เป็นเหมือนกับว่า เป็น เอฟ ซี ของทางพี่ก้องเนาะนะครับผมก็เลย
ไปดูไปดู
มาดูพี่ก้องห้วยไร่นะครับแล้วก็มาเจอบูมนะครับตอนนั้นบูมเป็น backup ของพี่ก้องห้วยไร่ด้วยนะครับ ก็เลยมาเจอกัน นะครับผมตอนนั้นปีห้าแปดเดือนกุมภานะครับวันที่
ประมาณวันที่สิบ
ประมาณวันที่สิบกุมภา หลังจากนั้นมาก็เลย ติดต่อกันมาเรื่อยๆนะครับผมมีการถูกชะตากันนะครับผมตอนนั้นก็ ยังนับถือกันแบบอัน
เป็นพี่เป็นน้อง
เออเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่นะครับผม
เป็นพี่สาว
นับถือกันเป็นพี่สาวนะครับผม
แต่แต่แต่ไม่ได้คิดว่าเป็นบูมเป็นผู้ชายนะ <laughs> ไม่ไม่
เอาติเอาจะไม่ได้คิดว่าผมเป็นผู้ชายบ่ เฮ
คิดว่าบูม้เป็นเป็นเอาตรงๆเนาะคิดว่าเป็นเกย์เป็นกระเทย
ย หาย ดีดี คิดว่าแต่ก่อนนั่นครูหมวยนั่นคิดว่าข่อยเป็นกระเทยเป็นเกย์เป็นยังสั่นแม่พี่น้องนะครับ <laughs> ก็รู้จักกันเมื่อปีห้าแปดนับจากนั้นมาก็ นับถือกันเป็นพี่พี่สาวน้องชายกันมาได้พี่น้องจุดเริ่มต้นก็คือนับถือกันเป็นน้องชายพี่สาวนะครับหลังจากนั้นมาก็โทรติดต่อกันเรื่อยๆนะครับปีสองห้าห้าแปดนะครับเดือนกุมภาพี่น้อง จนมาถึงเดือน มิถุนา ห้าแปดเป็นปีที่บูมบวชเนาะ
ดู
นะครับ ปีเดือนมิถุนาห้าแปดนะครับผมบูมก็บวชนะครับผมก็เลยส่งข่าว นะครับก็คุยกันมาเรื่อยๆตั้งแต่กุมภามาจนถึง พฤษภามิถุนาห้าแปด นะครับบูมบวชมิถุนาห้าแปดก็เลยส่งข่าวให้ทางครูหมวยนี่ มาช่วยงานบวช
มาช่วยงาน
ตอนข่อยโทรหาเจ้าเจ้าว่าจังได
บอกไม่ไม่ได้บอกว่ามาถือหมอนนะบอกว่ามาช่วยงานงานน้องจะบวชให้พี่มาช่วย
เออ บูมโทรหาอันครูหมวย
เพราะเราก็ทำร้านอาหารเราทำกับข้าวเป็นแล้วก็เลยกะว่าจะเอาฝีมือมาช่วย
อืม
แค่นั้น
ตอนนั้นก็คืออ่าทางอ่าครูหมวยนี่ก็เปิดร้านอาหารอยู่นะครับผม
ใช่
ก็เลยอ่าอยากให้ครูหมวยมาช่วยงานบวชมาทำอาหารช่วยอย่างสิ่งไหมพี่น้องตอนนั้นก็ยังนับถือเป็น
พี่
เป็นพี่สาวน้องชายกันอยู่นะครับผม ก็เลยให้ครูหมวยมาช่วยงานนะครับผม มาช่วยงานบวชบูมนะครับผมเดือนมิถุนาห้าแปดนะครับผมหลังจากนั้นบูมก็เข้า บรรพชาพี่น้องเข้าสู่ร่มกาสาวพักนะครับผม บวชทดแทนพระคุณพ่อแม่ จากมิถุนาจนถึงเดือน ตุลานะครับผม จากมิถุนาถึงเดือนตุลานี่บูมก็บวชอยู่นะครับผมบวชบูมบวชได้หนึ่งพรรษาพอดีนะครับ แล้วก็ขณะที่บวชก็ยังมีการติดต่อกับ ครูหมวยอยู่นะครับทางครูหมวยก็เปิดร้านอาหารนะครับผมเราก็ขาดการติดต่อกันได้พี่น้องนะครับผมตอนนั้น
ใช่
ติดต่อกันเดือนหนึ่งประมาณสองเทื่อเนี่ยแหละพี่น้องเนาะ
ใช่ใช่ก็คุยกันธรรมดาคุยกันเหมือนเหมือนว่าทักเฟซธรรมดา
เออทัก
ไม่ได้คุยกัน
ทักเฟซกันตอนนั้นบูมก็บวช บวชอยู่วัดอยู่นะครับผม
ก็ถามทุกสารทุกข์ถูกดิบธรรมดา
เออ ทีนี้คุยกันตอนนั้นก็เป็นพี่สาวน้องชายกันปกติได้พี่น้อง หลังจากที่บวชศึกมาศึกมาวันที่สิบเจ็ดตุลาบูมก็เริ่มมีงานร้องเพลงเยอะนะครับผม มีงานลำเยอะมีงานร้องเพลงเยอะก็เลย ก็เลยให้ ทางครูหมวยนี่มาขับรถให้นะครับผม ต้นเดือนมกราห้าเก้านะครับผมให้ครูหมวยมาขับรถให้นะครับมันก็เป็นจุดที่ เราสานสัมพันธ์กันนะครับเริ่มที่จะ เปลี่ยนจาก น้องชายกับพี่สาวนี่มาเป็นแฟนกันลองคบกันดูหน่อยไหมพี่น้องนะครับผม เออ เพราะว่าต่างคนก็ต่างคือพูดง่ายๆว่าอันนี้ก็ผิดหวังจากความรักมาเนาะ บูมก็ผิดหวังจากความรักมานะครับผมคือแต่ก่อนนะบูมเป็นคนที่ เป็นคนจังไหนเอาเจ้าว่าเจ้าสู้ปะ
จะชู้
เออ
<laughs> ไม่ก็
<laughs>
ธรรมดาของผู้ชายเนาะ
แต่ก่อนบูมเป็นคนเจ้าชู้พี่น้องขอเป็นคนเจ้าชู้นะครับสุดท้ายคนเจ้าชู้ก็เลย
ธรรมดา
ไม่มีใครนะครับผมก็เลยผิดหวังจากความรัก นะครับผม เราคบคนที่มีอายุน้อย นะครับผม บูมไม่ได้ว่าคนที่อายุน้อยไม่ดีนะแต่ว่าคนที่อายุน้อยที่บูมคบมามัน มันไปกันไม่ได้ไหมพี่น้อง บูมก็ลองเลยมาคบกับครูหมวยครับผมจาก จากพี่สาวก็เลยหันมาคบกันนะครับเมื่อต้นปีมกราห้าเก้ามกราห้าเก้านะครับผม ก็เลยคบกันคบกันคบกันมาเรื่อยๆนะครับผมหลังจากนั้นก็คือครูหมวยเป็น ก็คือปิดร้านอาหารมาเป็นคนขับรถให้บูมเลยนะครับผม ข่อยจ้างมาขับรถในข่อยได้พี่น้องเดือนละหมื่นหาเด้ นั่นแหละแต่ก่อนบูมมีงานคอนเสิร์ตเกือบทุกวันมีงานคอนเสิร์ตตลอดนะครับตั้งแต่ปีห้าเก้านะครับผมมีประเด็นดราม่าก็คือว่ามีคนบอกว่าบูมอ่า
พี่หมู
พี่หมวยนี่เป็น
เป็นแม่ยก
เป็นแม่ยกบูมนะครับผมอันนี้บูมก็ขอแก้ต่างให้กับครูหมวยเลยนะครับว่า
ไม่เคยเสียตังค์เลยสักบาท
เออหมวยมาหาบูมเนี่ยครับผมไม่เคยเสียตังค์แม้แต่บาทเดียวพี่น้องนะครับผม มาขับรถให้เนี่ยบูมก็ให้เงินได้พี่น้องแล้วก็
เติมน้ำมัน
เติมน้ำมันให้แล้วก็ให้อยู่ให้กินคือเราดูแลเหมือนกับเป็นนั่นเหมือนกับว่าเป็นคนพิเศษคนหนึ่งหน่อยไหมพี่น้องครับผม ก็ขอแก้ข่าวนะครับผมที่ครูหมวยมารู้จักกันกับบูมเนี่ยก็มีประเด็นดราม่าว่าเป็นแม่ยกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไปเป็นแม่ยก
ถ้าเป็นแม่ยกก็ต้องได้เสียเงินให้บูมนะครับผมแต่ว่าอันนี้บูมเสียเงินให้นะครับผมเสียเงินให้ตลอดได้พี่น้องหลังจากนั้นมา ก็เลยลองคบกันเป็นแฟนดูนะครับผมพอคบกันเป็นแฟนคบกันคบกันคบกันนะครับพี่น้องจนมาถึง ปีหกสิบนะครับผม คบกันจากมกราห้าเก้า จนมาถึงปี หกสิบ เดือน พฤษภาหกสิบนะครับผม คบกันมาโดนอยู่ได้พี่น้อง บูมก็เลยเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งนะครับผมแล้วก็ บูมก็มีรถนะครับรถเก๋งอยู่คันหนึ่ง ก็เลยยอมขายรถเก๋งนะครับผม มาขอครูหมวยอยู่ที่เลิงนกทานะพี่น้อง หลังจากที่มั่นกันเสร็จนะครับผมหลังจากที่มั่นกันเสร็จก็พากันไป ทำงานอยู่ในในเมืองขอนแก่นนะครับ นั่นแหละพี่น้องก็พากันไปทำงานในเมืองขอนแก่น ไปทำงานร้านเนื้อย่างครับร้านหมูกระทะนะครับ อยู่ในเมืองขอนแก่นนะครับผม ทำงานเดือนอพฤษภามิถุนากรกฎาทำงานอยู่ได้สามเดือนนะครับชวนครูหมวยไปทำงานด้วยนะครับ มันก็เลยรู้สึกว่ามันถึงจุดอิ่มตัวแล้วพี่น้องเราอยากออกมาเป็นนายตัวเอง นะครับ ก็เลยลาออกจากงานประจำครับผมบูมกับครูหมวยลาออกจากงานประจำนะครับ ลาออกจากงานร้านหมูกระทะ ตอนนั้นเราก็เช่าห้องเล็กๆอยู่นะพี่น้องตอนตอนออกจากบ้านเราก็เช่าห้องเล็กๆอยู่นะครับผม ก็เลยลาออกจากงานประจำมาเอารถ ตัดสินใจทำเรื่องเอารถครูหมวยนี่เข้าไฟแนนซ์ นะครับ เอารถเข้าไฟแนนซ์พี่น้อง มันก็รอเรื่องนานอยู่ด้วยพี่น้องครับผมประมาณเดือนหนึ่งเดือนกว่าพี่น้องครับผมคือลาออกจากงานประจำแล้วมาทำเรื่องเอารถเข้าไฟแนนซ์ ก็รอไฟแนนซ์อนุมัติว่าจะผ่านหรือเปล่าอย่างเงี้ยพี่น้องครับผมขณะที่เรารอรถรอธนาคารอนุมัตินะครับผม บูมน้อยก็เลยไปทำงานรับจ้างร้านหมูกระทะร้านใหม่นะครับผมไปทำงานรับจ้างไปหาสมัครงานก่อนไปสมัครงานอ่าเป็นลูกจ้างร้านหมูกระทะนะครับไปเลือกร้านที่ เขาจ่ายเป็นรายวันนะครับผม ก็คือร้านนะครับร้านเฮียเปียวเนาะนะครับอันนี้ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ ร้านเฮียเปียวหมูกระทะนะครับผมบูมไปสมัครงานร้านเฮียเปียวแล้วก็ไปทำงานร้านเฮียเปียว แต่เขาก็บอกว่าจะจ่ายเป็นวิกนะครับแต่ว่าบูมบอกว่าบูมไม่มีเงิน บูมก็เลยขอ ขอขอเขาเป็นรายวันหน่อยไหมพี่น้อง นั่นแหละ เพื่อที่จะมาเลี้ยงดูครูหมวยนะครับผมเพราะว่า เขาเอาเพิ่นมาจังสิไหมพี่น้องเออ เราเอาเพิ่นมาเขาเอาเพิ่นออกมาจากพ่อจากแม่เพิ่นจังซี่เฮาก็ต้องดูแลเพิ่นให้มันดีที่สุดนะนะพี่น้องตอนที่รอก็ไม่มีเงินก็เลยไปรับจ้างรายวันร้านหมูกระทะ ร้านเฮียเปียวนะครับได้วันละสองร้อยห้าสิบบาท ได้วันละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมตอนนั้นบูมก็ทำงานคนเดียวนะพี่น้อง บูมบูมก็ทำงานคนเดียวแล้วก็ครูหมวยก็ ก็รอบูมอยู่ที่ห้องนะครับผมก็ทำงานรับจ้างรายวันอยู่ร้านเฮียเปียวทำงานรอเงินนะครับจนกว่าเงินจะออกนั่นแหละพี่น้องนะครับ
กว่าเรื่องผ่าน
เออจนกว่าเรื่องไฟแนนซ์จะผ่านก็ประมาณเดือนครึ่งเลยพี่น้อง นะครับผม แล้วมันจะมีบางช่วงที่ที่ช็อตนะครับผมบางช่วงที่ช็อตก็คือเงินมันไม่พอกินได้พี่น้อง ตอนนั้นเราไม่มีเงินนะครับผมเราตัดสินใจเลยว่า คือทำงานร้านหมูกระทะมามันก็ยังไม่พอกินเพราะว่าเราก็ต้องเติมน้ำมันจ่ายค่าห้องค่าอะไรอีกเนาะ นั่นแหละจนไม่มีเงินเหลือนะพี่น้องครับผม เราไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปพึ่งใครนะครับผม เรามีอ่าสแตมเซเว่นนะพี่น้องมีสแตมเซเว่นอยู่ที่ที่สะสมกันมาเท่าไหร่
สามสิบกว่าบาท
สามสิบกว่าบาทพี่น้องอืม มีสแตมเซเว่นอยู่สามสิบกว่าบาทนะครับผม เราก็เลยตัดสินใจเอาสแตมเซเว่น ไปไปแลกมาม่ามากินพี่น้อง ตอนที่ว่าจุดที่ลำบากที่สุดเนี่ยก็คือมีเงินอยู่ยี่สิบห้าบาทพี่น้องมีเงินอยู่ยี่สิบห้าบาทเป็นเงินสดนะครับผม แล้วก็มีสแตมเซเว่นอยู่สามสิบกว่าบาท เราก็เลยว่าจะขอใช้สแตมเซเว่นเนี่ย
แลกมาม่า
ไปแลกมาม่าอยู่ในเซเว่นมากินแล้วก็เงินยี่สิบห้าบาทเนี่ยเราก็
ซื้อลูกชิ้น
ซื้อลูกชิ้นทอดเนาะ
อยู่หน้าอืมอยู่หน้าเซเว่น
เออ ซื้อลูกชิ้นทอดอยู่หน้าเซเว่นนะครับผมตอนนั้นก็คือ บูมก็เลย คือบูมเสียสละนะครับผม ไม่กินนะครับผม กินก็กินนิดนึงนะครับผมนอกนั้นก็ให้ครูหมวยกินนะครับผม เพราะว่าเรา เรามีแค่สเต็มเซเว่นสามสิบกว่าบาทเราก็ได้มาม่ามาแม่นบ่
คนละห่อคนละคนละกล่อง
เออ ได้มาม่ามาคนละกล่องพี่น้อง
คนละ คนละถ้วยคนละถ้วย
เออได้มาม่ามาคนละถ้วย นะครับแล้วก็ได้ลูกชิ้นนะครับ สี่หรือห้าไม้นี่แหละพี่น้องนั่นแหละ ก็เท่าที่เงินเรามีนะครับผมเราก็กินลูกชิ้นกับต้มมาม่าประทังชีวิตวันนั้นวันนั้นทั้งวันเราได้กินแค่นี้นะครับผมอันนี้คือจุดลำบากที่สุดแล้วพี่น้อง จุดลำบากมากๆเลยนะครับผม หลังจากนั้นมาเราก็ รอเงิน
ได้รับข่าวดีว่า
เออได้
ว่าอนุมัติแล้ว
อืมได้รับข่าวดีว่าธนาคารอนุมัติแล้ว
ช่วงนั้นก็มีพี่สาวอยู่กรุงเทพยื่นเงินมายื่นมือมาช่วยนะให้ยืมให้ยืมหนึ่งพันบาท
ใช่ครับ ตอนนั้นก็มีพี่สาว
ป้า
มีป้าที่อยู่กรุงเทพนะครับ ป้าของครูหมวยเองนะครับผมก็
พี่สาว
โอนเงินมาให้ หนึ่งพัน นะครับผมมาช่วยเหลือนะครับผมก็ต้องขอบพระคุณด้วยนะครับผมหากได้ดูคลิปนี้นะครับผม
ช่วย
พี่สาวนะครับโอนเงินมาช่วย แล้วจากหลังจากนั้นมาหลังจากที่เราลำบากผ่านจุดที่ลำบากกันมาพี่น้องเราก็ได้รับข่าวดีนะครับธนาคารโทรมา
อนุมัติ
เคสอนุมัติแล้วนะครับผม เราก็กู้เงินมา สองแสน กว่าบาทพี่น้องเอารถครูหมวยเข้าไฟแนนซ์เนาะ นะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับผมเมื่อเดือนต้นเดือนสิงหาพี่น้อง ตัดสินใจเอาเงินที่ เออ คุณมีเจ้ามีความรู้สึกจังไหนที่ว่าธนาคารเขาอนุมัติ
ก็ ก็ดีใจ
ดีใจมันบ่
แต่ก็มัน แล้วก็อะไรนะแล้วก็
ตื้นตันใจเนาะ
เออ
เออ เราไม่คิดว่า
มันจะได้เนาะ
มันเป็นเหมือนกับสวรรค์เปิดทางให้พี่น้องนะครับผมเรารอมาเดือนครึ่งบ่ซาได้กับบ่เร็วเนาะนั่นแหละบ่เร็วแต่กับบ่ซาน่ะแหมบางคนก็รอ
ได้เลย
สองสาม เดือนพี่น้องแต่ว่าบูมน้อยก็รอเดือนกว่าๆนะครับผมธนาคารอนุมัติ เราก็ได้เงินก้อนหนึ่งมา เปิดร้านหมูกระทะนะครับผม
ไปเช่าที่เลยหาเช่าที่เลย
หาเช่าที่เปิดร้านหมูกระทะพี่น้องตอนนั้นเราก็ใช้เงิน สองแสน กว่าบาทให้เกิดประโยชน์ที่สุดเนาะ
อืม
เราใช้เงิน สองแสน กว่าบาทให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับผมก็คือทางทางครูหมวยเขามีพรสวรรค์ในการทำร้านอาหารอยู่แล้วนะครับ แต่บูมมีหน้าที่ทำการตลาดบูมมีหน้าที่ เจรจาคุยแล้วก็ออกแบบร้านนะครับผม บูมก่อนเปิดร้านหมูกระทะบูมบูมก็ท้าทายกับครูหมวยนะครับผมว่าถ้าคุณทำอาหารเก่งจริงถ้าคุณทำอาหารเจ๋งจริงก็ให้มันได้ขายแฟรนไชส์หมูกระทะเนาะนะครับผม จนครูหมวยก็ ตกลงกับบูมว่าเราจะเปิดร้านหมูกระทะนะครับด้วยกัน เราเอาก้อนเงินออกมาเปิดร้านหมูกระทะด้วยกันตอนนั้นก็รู้สึกเสียดายเงินอยู่เพราะว่าเราไม่เคยบูมน้อยไม่เคยเปิดร้านหมูกระทะเพราะว่าบูมน้อยก็ส่วนมากบูมน้อยก็จะร้องเพลงได้เงินมาง่ายๆไหมพี่น้องนั่นแหละ ก็เลยตัดสินใจเปิดร้านหมูกระทะนะครับผมไปหาดูทำเลนะครับก็ได้เปิดร้านหมูกระทะนะครับผม ด้วยกันนะครับผมก่อนก่อนเปิดร้านหมูกระทะเราก็ทำกันสองคนพี่น้อง เราทำกันสองคนกว่าจะได้ร้านหมูกระทะนะครับก็ไปหาซื้ออุปกรณ์ ซื้อโต๊ะซื้อเก้าอี้ด้วยความที่เราไม่รู้นะครับว่าเปิดร้านหมูกระทะมันต้องใช้เงินเท่าไหร่
อ่า มีอะไรบ้างก็ไปซื้อมาบางบางอย่างก็ไม่ได้ใช้
เออ ใช่ครับไปซื้อมาบางอย่างก็ไม่ได้ใช้
อืม
นะครับ
เงินก็หมดเนาะ
เงินก็หมดนะครับซื้ออุปกรณ์เงินก็หมดกว่าจะถึงวันเปิดร้านพี่น้องนะครับผม ก็เงินมันไม่พอนะครับผมก็มีลุงนะครับผม ลุงผู้ใหญ่ใจดีซึ่งเป็นลุงของครูหมวยก็ ก็ช่วยมาอีกแรงหนึ่งเนาะนะครับผมช่วยมาอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับเงิน สองแสน กว่าบาทพี่น้องเปิดร้านหมูกระทะไม่พอนะครับช่วงนั้นเราก็ทำกันสองคนแกะกระทะแกะถ้วยแบกโต๊ะยกโต๊ะจัดร้านนะครับผมเพราะว่า มันแพงเพราะว่าเราไปมัดจำค่าที่เขาประมาณ สี่ห้าหมื่นเนาะพี่น้อง
ใช่ค่าที่เนี่ยแพงมาก
ค่าที่ในเมืองขอนแก่นบอกเลยว่าแพงมากพี่น้องนะครับผมค่าที่ก็สี่ห้าหมื่นแล้วพี่น้อง
ตึก ตึกเล็ก
ตึกเล็กๆนะครับผมทำกันสองคนก่อนเปิดร้านนะครับเราไม่ได้จ้างใครมาทำช่วยนะครับเพราะว่าเรากลัวเงินไม่พอถึงกระนั้นเงินก็ไม่พอพี่น้องนะครับก็ลุงก็มาช่วยอีก หนึ่งหมื่น บาท
ๆอืม
นะครับ แล้วก็ไปกู้หนี้นอกระบบมาอีก สี่หมื่น พี่น้อง กู้เงินนอกระบบมาอีก สี่หมื่น เป็นเกือบ สามแสน เนาะ สามแสน กว่าจะได้ร้านหมูกระทะจนถึงวันที่สิบสองสิงหาบูมน้อยกับครูหมวยเปิดร้านหมูกระทะใส่ วันแม่นะครับสิบสองสิงหา
แม่ สองสิงหา
นะครับเปิดร้านวันแรกเราเหลือเงินอยู่สองร้อยบาทพี่น้อง
สองร้อยบาทยังลืมถ่านอีกนะ
เออก็ต้องไปซื้อถ่านอีกพี่น้อง
ต้องไปซื้อถ่านอีกอะค่ะ
อืมเงินก็แทบจะไม่เหลือนั่นแหละพี่น้องเราก็เลยว่าเอองั้นเราเอาเอาร้านเป็นประกันเลยเจ๊งก็ให้มันเจ๊งวันนี้ไปเลยเนาะแม่นบ่
ใช่
เราวัดใจไปเลยพี่น้องในเมื่อว่าเราอยากเป็นนายตัวเองแล้วนะพี่น้องเราก็เลยยอมเสีย
วันวันแรกยอดขายได้ห้าโต๊ะ
วันแรกยอดขายเราได้ห้าโต๊ะ
ห้าโต๊ะได้ห้าพันกว่าบาท
ได้ห้าพันกว่าบาท
เอ้ย เอ้ยสี่พันเก้า
สี่พันเก้ามันบ่
ใช่ใช่
เออก็ประมาณนี้เนาะมานานแล้วจำไม่ได้
อืมใช่
ก็ประมาณนี้นะครับผมยอดขายวันแรกนะพี่น้องคือแบบมันมันเสี่ยงนะพี่น้องครับผมการค้าขายเนาะ
ทีนี้ทีนี้ลูกค้าชมว่าอร่อยแล้วทีนี้แบบวันที่สองคือเต็มร้าน
เต็มร้าน
ต่อคิวต่อคิวต่อคิว
วันที่สองเต็มร้านนะครับ บูมกับครูหมวยก็ก็คือสู้กันมานะพี่น้องจากเดือนสิงหาหลังจากนั้นมามันก็ปากต่อปากไหมพี่น้องร้านหมูกระทะบูมก็เลยเติบโตเร็วเนาะพี่น้อง
เร็วมากเร็วมาก
เติบโตเร็ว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 มากถามว่าตอนนั้นกำไรเยอะไหมก็คือบอกได้เลยว่ากำไรเนี่ยคือ
ก็พอควร
กำไรเยอะมากพี่น้องครับผมเฉียดหกหลักเลยพี่น้องกำไรเนี่ยคือ
อืม
คือกำกำไรเยอะมากคือตอนนั้นเราก็กอบโกยพี่น้องก็ก็เหมือนว่าสวรรค์เปิดทางให้เราเนาะพี่น้องเปิดร้านหมูกระทะตั้งแต่สิบสองสิงหาจนมาถึงเปิดสิบสองสิงหาปีหกสิบนะครับผมจนมาถึงปีหกสิบเอ็ดนะครับผมได้หนึ่งปีนะครับ
หนึ่งปี
หนึ่งปีเรามีหมูกระทะเพิ่มขึ้นมานะครับเป็นสี่สาขาพี่น้องแล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยจับยวน
ก๋วยจับยวนนะครับผมแล้วก็มีร้านหมูกระทะนะครับผมเราก็เลยเติบโตภายในหนึ่งปีแล้วก็เติบโตพี่น้องก็คือบูมเอากำไรจากร้านหมูกระทะมามาสร้างร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บอย่างเงี้ยครับพี่น้องก็คือเราต่อ
ต่อยอด
ต่อต่อต่อยอดธุรกิจไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เราก็มาทำฟาร์มกุ้งอยู่ที่บ้านให้พ่อตาแม่ยายได้เลี้ยงกุ้งนะครับผมนั่นแหละพี่น้องเราก็ถือว่าเขาเอื้อนว่าเป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับเหมือนกับเหมือนกับสวรรค์เข้าข้างนะครับผมแต่ว่าในระหว่างทางที่เราเปิดร้านหมูกระทะมาเราก็เจอปัญหาอะไรหลายๆอย่างเนาะนะครับ
ใช่ค่ะ
เราเปิดร้านร้านหมูกระทะมาปีหนึ่งเหมือนเราทำงานสิบปีเลยพี่น้องเพราะว่าเราไม่มีเวลาพักคือร้านหมูกระทะเรา
หยุดไม่ได้
ขาย หยุดไม่ได้พี่น้องคือขายดีมากครับผมจนได้ไปออกรายการ เอส เอ็ม อี ช่อง Voice ที วี ก็ต้องขอบพระคุณรายการ เอส เอ็ม อี ช่อง Voice ที วี นะครับผมที่
ช่องสามสิบสี่
อ่าช่อง Voice ที วี นะครับผมทำให้บูมนะครับผมมีร้านหมูกระทะที่เติบโตนะครับผมจนถึงทุกวันนี้เรามีหมูกระทะสิบเก้าสาขาทั่วประเทศเป็นแฟรนไชส์ได้พี่น้องไม่ใช่ของบูมเองนะครับผมเรามีหมูกระทะสิบเก้าสาขาแฟรนไชส์ก็คือคนที่มาซื้อสูตรกับเรานะครับหลังจากนั้นมาบูมน้อยก็เลยคิดว่ามันถึงจุดอิ่มตัวแล้วนะครับเมื่อปีหกหนึ่งเนาะ
เราย้ายกลับมา
เราย้ายกลับมาที่บ้านก็คือเราก็คือเขาเรียกว่าอะไรย้ายกลับมาแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็เซ้งกิจการนะครับผมเซ้งอุปกรณ์ย้ายกลับมาที่บ้านเพราะว่าเราไม่มีเวลาดูแลร้านนะครับ ก็เลยขายแต่สูตรอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ปีหกหนึ่งนะครับ เราก็ตัดสินใจเอาเงินก้อนหนึ่งนะครับ มาจัดงานแต่งนะครับ เราแต่งงานเมื่อวันที่เท่าไหร่
สิบสองพฤษภาสิบสองสิบสามพฤษภาเนี่ย
สิบสอง สิบสาม พฤษภาปี
ประมาณนี้สิบสองพฤษภา
เออสิบสอง พฤษภาหกหนึ่งนะครับผมแล้วก็กลับมาจัดงานแต่งแล้วก็ปิดร้านหมูกระทะมาจัดงานแต่งเรานะครับผมจัดงานแต่งสิบสองพฤษภาเมื่อปีหกหนึ่งนะครับพี่น้องงานจัดงานแต่งเสร็จแล้วก็มาเปิดร้านอาหาร
ก็มาเปิดร้าน อาหารต่อที่เลิง
เรามาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยจับยวนแล้วก็ร้านข้าวต้มบาทเดียวพี่น้องมีเตี๋ยวเรือจับยวนส้มตำแล้วก็ข้าวต้มรอบดึกนะครับผมหลังจากแต่งงานเสร็จแล้วก็เราก็มาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยจับยวนนะครับผมที่อำเภอเลิงนกทาเป็นบ้านเกิดครูหมวยเองนะครับ พอเปิดไปเปิดมานะครับมันมันก็ถึงจุดอิ่มตัวพี่น้องเราก็ไม่มีเวลาอยู่ร้านนะครับ
แล้วมันก็ช่วงโควิดมั้งคะช่วง
นะครับผม
ใกล้โควิดแล้วเนาะ
อืมช่วงใกล้ๆโควิดพี่น้องคือเศรษฐกิจมันก็แย่เราก็ต้องมาแบกรับค่าเช่า
มันก็แย่
แบกรับ
ลูกน้อง
แบกรับลูกน้องแบกรับพนักงานอีกพี่น้องแล้วบูมน้อยกับครูหมวยก็วิ่งสอนสูตรหมูกระทะ
ไม่มีเวลาดูแลร้าน
ไม่มีเวลาดูแลร้านเราก็เลยปิดร้านอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ปิดร้านอีกนะครับผมก็เลยขนของกลับมานะครับตอนนั้นก็หลังจากแต่งงานกันเสร็จก็ลงทุนร้านร้านก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยจับยวนหมดหลายบาทอยู่พี่น้องประมาณ สองแสน สามแสนนะพี่น้องนะครับถามว่าทำไมบูมย้ายร้านหมูกระทะอยู่ที่ขอนแก่นมาทำไมบูมไม่มาเปิดอยู่ที่เลิงนกทาเพราะว่าร้านหมูกระทะเลิงนกทา
เยอะมาก
เยอะมากพี่น้องร้านหมูกระทะที่เขาอยู่ก่อนก็มีเขาก็จะมีลูกค้าประจำอยู่แล้วกว่าเราจะมาสร้างฐานลูกค้าใหม่เนี่ยไหมพี่น้องแล้วอีกอย่างมันเยอะมากนะครับลูกค้าก็ต้องเฉลี่ยกันไปบูมน้อยก็เลยเลือกที่จะมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บอุบลแล้วก็ร้านข้าวต้มบาทเดียว
แล้วก็ขายสูตรดีกว่า
ขายสูตรนะครับผม
เดินสายขายสูตร
แล้วทีนี้เปิดไปเปิดมามันมันก็ถึงจุดอิ่มตัวนั่นแหละพี่น้องก็เลยปิดร้านนะครับย้ายข้าวย้ายของเก็บมาไว้ที่บ้านนะครับผมตอนนี้บ้านบ้านครูหมวยก็เต็มไปด้วยอุปกรณ์นะครับผม <laughs> นั่นแหละครับพี่น้องบูมน้อยไม่มีไม่มีเวลาอยู่ร้านก็เลยตัดสินใจปิดร้านนะครับผมบูมน้อยก็เลยตัดสินใจมาลงที่ตลาดสดนะครับผมก็เลือกทำธุรกิจขายยำตอนนี้ครับผมก็ขายยำสดนะครับครูหมวยก็ดูแลนะครับธุรกิจหมึกสดย่างไปนะครับผมเราไม่ได้จ้างใครพี่น้อง
ทำกันเอง
ทำกันเองถึงเวลามีแฟรนไชส์หมูกระทะ
เราก็ปิดร้านไปมันก็ไม่ไม่มีผลกระทบอะไรเลยลูกค้าก็ยังเหมือนเดิม
ครับผม ลูกค้าก็ยังมีเหมือนเดิมเพราะว่าเราขายอยู่ในตลาดสดลูกค้าก็เดินตลอดนะครับพี่น้องนั่นแหละพี่น้องบูมน้อยก็เลยมาเลือกลงที่ตลาดสดนะครับเลิงนกทานะครับแล้วบูมน้อยก็มีงานคอนเสิร์ตนะครับผมถึงเวลามีงานคอนเสิร์ตเราก็ไปนะครับเราก็ยังไม่ทิ้งงานร้องเพลงนะครับผมเพราะว่างานร้องเพลงมันทำให้บูมได้มีทุกวันนี้นะครับผม
แล้วเราทำให้เรารู้จักกัน
แล้วทำให้เรารู้จักกันพี่น้องนี่แหละพี่น้องที่ไปที่มานะครับที่ทำให้บูมรู้จักครูหมวยนะครับผมก็แล้วก็ผ่านอุปสรรคกันมาพี่น้องคือแบบผ่านกันมาหลายอย่างพี่น้องคือแบบ ทั้งทุกข์ทั้งสุขนะครับเราก็ผ่านมาด้วยกันนะครับพี่น้องเราดูแลพนักงานเราผ่านความยากลำบากกันมานะครับผมนั่นแหละพี่น้องแล้วก็เอาไว้แค่นี้สักก่อนนะครับพี่น้อง
อ่ะอายุล่ะ
เออ
บอกเหรอ
เราห่างกันนะครับบูมน้อยอายุยี่สิบแปดปีตอนนี้ครูหมวยก็สามสิบ
สามสิบห้า
สามสิบห้าย่าง
สามสิบหก
ย่างสามสิบหกพี่น้องห่างกันทั้งหมดเจ็ดปีนะครับผมห่างกันเจ็ดปีนะครับบูมน้อยกับครูหมวยใครเป็นพี่ใครเป็นน้องก็คือครูหมวยเป็นพี่บูมเป็นน้องนะครับผมนั่นแหละพี่น้องห่างกันเจ็ดปีพี่น้องครับผมนั่นแหละแต่ว่าอายุมันก็ไม่ใช่ปัญหานะพี่น้องเนาะเพราะว่าบูมน้อยเป็นคนที่แบบว่าด้วยความที่เราเป็นคนที่เออเนี่ยก็มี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 ความคิดที่เป็นโลกส่วนตัวสูงนะครับผมบูมน้อยจะเป็นคนที่แบบว่าคบใครก็แป๊บเดียวไหมพี่น้องในนั่นแหละพี่น้องเพราะว่าเราเป็นคนที่เราคิดว่าเราเป็นนักร้องเราหาเงินได้อยู่แล้วเราก็เลยกลายเป็นว่าคือถูกปลูกฝังแบบว่าเราไม่ได้แคร์ใครเลยนะไหมพี่น้องบูมน้อยเป็นคนที่ไม่แคร์ไม่แคร์ผู้หญิงเลยได้พี่น้องคือแบบว่าเป็นคนที่เจ้าชู้เด็กก่อนจนมาหยุดอยู่ที่ครูหมวยนะครับผมนั่นแหละพี่น้องก็เลยครูหมวยก็เลยมีความคิดนะครับเป็นผู้ใหญ่ถามว่ามีเจ้ามีความภูมิใจยังกับตัวใครอะ
ขยันเป็นคนขยันกตัญญู
ครับ
อืมก็เลยแล้วก็ด้วยครอบเรื่องในครอบครัวบางเรื่องเราก็เราก็เลยรู้สึกสงสารเพราะว่าบูมเป็นลูกกำพร้า
เออเป็นลูกกำพร้าเนาะเออขอก็เป็นลูกกำพร้าพี่น้องนั่นแหละแล้วก็เลยสำหรับที่บูมภูมิใจในตัวครูหมวยก็คือเขาเป็นคนที่สู้ชีวิตเหมือนกันได้พี่น้องนะครับผมเป็นคนที่สู้ชีวิตแล้วก็เป็นคนที่ใจเย็นไหมพี่น้องเป็นคนที่ใจเย็นนะครับผมเป็นคนที่มีความคิดความอ่านที่เป็นผู้ใหญ่ไหมพี่น้องต่างจากคนที่บูมเคยคบมานะครับผมนั่นแหละพี่น้องก็เลยได้มาอยู่ด้วยกันความคิดหลายๆเรื่องเราก็ตรงกันเนาะนะครับถึงแม้ว่ามีบางเรื่องที่มันไม่ตรงกันนะครับผมครูหมวยก็คอยที่จะที่จะบอกนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าบูมนะพี่น้องนั่นแหละนะครับก็ขอให้ความรักของเรานะครับผมยั่งยืนแบบนี้ตลอดไปนะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกๆท่านขอบพระคุณ
อืม
เอฟ ซี นะครับผมขอบพระคุณ เอฟ ซี นะครับทุกคนที่ให้กำลังแรงใจเด้อหวังว่าจะเป็นกำลังใจให้กับครูหมวยกับบูมน้อยนะครับแบบนี้ตลอดไปคลิปต่อๆไปเราก็จะทำคู่กันนะครับบางคลิปเราก็จะทำคู่กันนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะพยายามทำคลิปให้กับ เอฟ ซี ดูนะครับผมนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านด้วยนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ค่ะ